ลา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  วิดา
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นคำคลิป Q&A ของปายครั้งแรกนะคะ เพราะว่าที่ตัดสินใจทำแล้วเพราะว่า เวลาไลฟ์หรือว่าเวลาไลฟ์ใน IG ทีไรเนี่ยก็คือจะเจอคำถามเดิมๆ จนแบบบางทีเราไม่ตอบเรามองข้ามไปจนคนด่าว่าหยิ่งแล้วนะคะ แล้วก็ สัญญาแล้วว่าจะทำนานแล้ว แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสทำสักทีเมื่อวานก็เลยไปรวบรวมมา เป็น Q&A ที่เราจะทำทั้งหมด 24 คำถามนะคะ คำถามแรกเลย ที่โดนประจำเลยก็คือ
กินข้าวยังคะ
ไม่ใช่
เอ้ย
คำถามแรกเลยที่โดนประจำเลยก็คือ ใช้อะไรคะพี่ปายทำไมผิวถึงขาวทำไมผิวถึงใสทำไมผิวถึงสวยขนาดนี้ ก็คือปายใช้ ทั้งหน้าแล้วก็ตัวเลยนะคะปายใช้สบู่เบนเนตสีส้มนะคะ เดี๋ยวขึ้นให้อยู่ตรงนี้ เอ๊ะเดี๋ยวขึ้นให้อยู่ตรงนี้หรือตรงนี้ดีเดี๋ยวไปบอกคนตัด
อืม
ก็แล้วแต่คนตัดว่าเขาจะขึ้นไหนก็คือใช้สบู่เบนเนตก้อนสีส้มนะคะ สบู่ของพี่บุ๋มนะคะ
พี่ผมต้องเข้าแล้วแหละ
ก็ เขาว่าทางนี้เลยเหรอ ก็ควรเข้าแล้วแหละพี่ <laughs> เพราะว่า หนูไลฟ์มาแบบตั้งแต่คนติดตามหนู 8,000 อ่ะจนตอนนี้มันจะแสนแล้ว แล้วก็พูดว่าเบนเนตมาตลอดตลอดเลยนะคะพี่บุ๋มแล้วคือใช้ดีจริงๆค่ะ ไปใช้ทั้งหน้าแล้วก็ตัวเลยนะคะ แล้วอีกอย่างก็คือตัวปลายที่ส่วนมากที่ใช้ครีมก็คือจะเป็น วิตซีค่ะ เซรั่มวิตามินซีสีส้มนะคะ by รุจิราเดี๋ยวจะหามาขึ้นให้แถวแถวนี้แหละค่ะ
ทีนี้สักอันหนึ่งแหละ
ใช่ อ่ะแล้วก็คำถามตัวไปอีกอันนึงยอดฮิตเลยก็คือ ใช้อะไร ลิปใช้อะไรคะใช้ลิปอะไร ใช้ไปใช้ลิปอะไรคะ
4U2 03ฮะ
ชื่ออะไรนะแบรนด์ชื่ออะไรนะ
4U2
เบอร์
03
คือใช้มาตลอดเลยนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่ามันก็เป็น matte ระดับนึงแล้วก็ทนด้วยนะคะ เวลาไปปาร์ตี้หรือไปสังสรรค์อะไรเงี้ยเป็นนักดื่มเงี้ยมันก็ไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่ แล้วก็เท่าที่ไปดูมาเนี่ยนะแบบนึงขอหาแบบ เนี่ยคำถามส่วนมากก็คือ24คืออะไร24คืออะไร24คืออะไรเยอะมากเพราะฉะนั้นก็จะบอกว่า24นะคะ คือ lucky number ของไปนะคะ ก็จะเป็น เรื่องทั้งดีแล้วก็เรื่องไม่ดีเนี่ย จะเกิดขึ้นในวันที่24เสมอเลยไปตั้งแต่เด็กแล้ว ตั้งแต่เด็กนี่หมายถึงว่าตั้งแต่เกิดเลยนะ ใช่แล้วมันก็จะแบบมันเลยรู้สึกว่าแบบเอ๊ะทำไมเราผูกพันกับเลขนี้จัง เพราะว่าเมลเราอะเมลเราคือเรามีเมลแรกตอนป.4 แล้วเมลแรกของเราก็คือ ปาย love_04 นึกออกไหมคือตอนนั้นอะมันเป็นอะไรที่แบบ
เสี่ยว
เออเสี่ยวแต่กูก็คือเด็กปะกูสะก
เด็กเด็กแหละ
ดอะไรไม่ได้แต่คำว่า LOVE แล้วปะเอออะไรได้ที่มันจำง่ายแล้ว
คือ ยอดฮิตเลยแหละ
ใช่แล้วเหมือนพี่ก็บอกว่ามันต้องมีตัวเลขอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าเอ้ยเอาเลขอะไรดีแล้วเราตอนนั้นเหมือนเราชอบเลขที่มันเป็นเลขคู่ อะไรที่มันมากไม่มากไปไม่น้อยไปก็น่าจะเป็นเลข2กับเลข4 แล้วพอแบบมาคิดย้อนดูวันหนึ่งของช่วงชีวิตก็มานั่งคิดย้อนดูไอ้เลขนี้แม่งผูกพันมาตั้งแต่เด็กเลยนี่หว่าแล้วมันก็บังเอิญ เป็นเลขที่เกี่ยวกับชีวิตแบบว่าชีวิตตั้งแต่เกิดเลยจริงๆมันไม่ใช่แค่ตรงนั้นก็กลายเป็น lucky number นะคะที่มาของเลข24แล้วก็เจอกับพี่บัดดี้ได้ยังไงคะบอกวิธีจีบพี่บัดดี้หน่อย อะไรแบบนี้ เจอกันได้ยังไงคะ
เจน
เอาแบบว่า first time เลย
First time เลยไป cast เล่นซีรีส์ของ มอของเด็กนิเทศ
ค่ะม.รังสิต
ใช่ ก็เลยเจอกัน
ค่ะแต่ว่าคือเจอกันตอนนั้นอะไม่รู้ป้ายไม่รู้จักน้องแต่เหมือนว่าตอนนั้นเธอก็รู้จักฉันใช่ไหม
ใช่ก็เป็น
โอเคมากับคำถามที่4แล้วนะคะไม่ลืมนะคำถามที่4ก็น่าจะเป็นคำถามส่วนใหญ่ที่เขาเกี่ยวกันคำถาม
เห็นเธอชอบหมด
top เลยก็คือน่าจะเป็นคน top แหละ
อืม
คิดถึงพี่ท็อปอยู่ไหมคะเลิกกับพี่ท็อปเพราะอะไรเป็นเพื่อนกับพี่ท็อปได้เหรอคะที่แบบทำได้ยังไงคะเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าอะไรเงี้ย ต้องขอบอกเลยว่า เราไม่ได้เป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้นะคะตอนนี้เราไม่เป็นสถานะใดๆกันทั้งสิ้นความรู้จักเราก็ไม่ได้เป็นนะคะ แล้วก็คิดถึงพี่ท็อปอยู่ไหมเราไม่ได้คิดถึงค่ะแต่มันเป็นด้วยเพราะว่ารอบๆตัวเราเขาดังแล้วอะเนาะรอบๆตัวเรามันก็เป็นเขาเปิดทีวีก็เจอฟังเพลงใน YouTube ก็เจอไปดื่มร้านเหล้าก็เจอนะจ๊ะ
เจอหมด
เจอหมดเลยเจอหมดจนมันชินมันไม่ได้ไปคิดถึงไปแล้วค่ะแต่หมายถึงว่าเราก็ไม่ได้แบบไปรู้สึกเกลียดเลยแต่แค่แบบทุกอย่างเฉยๆต่อมาคำถามที่5นะคะ ก็เป็นพี่ปายส่วนสูงน้ำหนักเท่าไหร่ สูง162นะคะน้ำหนัก47 48ประมาณนี้ตอนนี้ก็ประมาณ46ใช่ไหมฉันตอบไปใช่ไหม
ใช่
สัดส่วน34 25 36แล้วก็คำถามที่แบบว่า
นี่ไม่วัดความดันได้ด้วย
top เลยก็คือลายสักสักตรงไหนบ้างคะก็สักทั้งหมดกี่ที่นะ5ที่ค่ะมีนี่มีหลังแขน แล้วก็มีข้างหลังอีก2ตรงมันข้างหลัง1บันเด้า1แล้วก็สีข้าง1นะคะคำถามที่6ถ้าเลือกเป็นสัตว์ได้จะเป็นสัตว์อะไร
อืม
เพราะอะไรเมื่อวานเราชอบคำถามนี้มากมันดูเป็นคำถามที่แบบ create อ่ะที่เธอก่อนเขาถามเธอด้วย
เป็นนก
ทำไมอ่ะ
อิสระไง
อิสระแล้วต้องเป็นนกอะไรเป็นนกอะไรเขาชื่อนก
อินทรีไม่ก็อีกาเลยมั้ง
ทำไมอ่ะ
ก็มันอิสระอะ
แล้วอินทำไมต้องเป็นอินทรีกับอีกา
ไม่โดนนกตัวอื่นกิน
แล้วก็ถ้าเป็นปานะคะปาขอเป็น อะไรก็ได้ไปขอเป็นสัตว์สงวนเพราะว่ามันรู้สึกว่าเราจะปลอดภัย แต่ก็โดนล่าอยู่ดีแหละมันไม่น่าสงวน
เอ้ย ตัด
ไปดูดเสียงเอาไปดูดเสียงเอาไม่พ้นปชแน่ๆเลยถ้าเราเป็นสัตว์สงวนเราต้องไม่พ้นปชแน่ๆไม่พ้นเนื้อมือของปช แต่ว่าเราขอเป็นสัตว์สงวนดีกว่าอย่างน้อยเราก็รู้สึกว่าแบบมีคนที่พยายามจะรักษาเรานะเว้ยเราเป็นของมีค่าเลยนะเว้ย
อืม อืม
ต่อไปเจ็ดเฮ้ยมันเดินช้ามากเลยอะคลิปจะยาวนานเท่าไหร่เนี่ยเรียนที่ไหนคณะอะไร เราเรียนที่ไหนคะ
อืม มหาวิทยาลัยรังสิตนะฮะคณะนิเทศศาสตร์
ค่ะไปเรียนสาขาไปเรียนเอก IMC ไปเรียนเอกสื่อสารการตลาดบัดดี้เรียนเอกภาพยนตร์นะคะ
ใช่จ้า
คำถามที่7คือพี่ปาแต่งตัวยังไงคะ มันก็แต่งตัวตามเท่าที่มีอะค่ะแล้วก็ตามอารมณ์ บางวันก็อยากจะหวานก็หวานบางวันอยากจะห้าวก็ห้าวอะไรอย่างนี้
แล้วแต่ไม่ยึดติด
รันแต่รันแต่ คำถามที่8ค่ะพี่บัดดี้เป็นคนจังหวัดอะไรคะพี่ปาเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
เป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับผม
แต่เกิดเลยนะคะ
ใช่
แล้วก็ต้องมีคำถามแบบว่า
คนใต้แท้ๆเลย
แต่งใต้ฟังหน่อยพี่บัดดี้
ก็แหล่งใต้อะ
ปายก็เป็นจริงๆแล้วนะคะปายก็เป็นคนทุกจังหวัดแหละค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นจังหวัดที่เกิดก็กรุงเทพมหานครค่ะเป็นคนกรุงเทพแต่แต่เจ้า ต่อไปคำถามที่9พี่อายุเท่าไหร่กันคะ
ปีนี้21ครับ
ปีนี้22ค่ะแล้วก็นี่นะเท่าที่ไปอ่านมาก็จะแบบ เวลาพี่เหนื่อยเวลาพี่ท้อพี่มีวิธีฮีลตัวเองยังไงคะ มีไหม
ทำอะไรก็ได้ครับที่สบายใจ
อันนี้คำถามที่อะไร
9
โอเค ทำอะไรได้ให้ตัวเองสบายใจ
ใช่
เอาอย่างเช่นดิเพราะว่าบางทีการทำอะไรให้ตัวเองสบายใจมันไปเดือดร้อนคนอื่นมันก็ไม่ดีไง
ก็ทำที่แบบไม่ต้องเดือดร้อนคนอื่นไง ทำแบบทำให้ตัวเองมีความสุขอะ
ถ้าเป็นเธอเธอทำอะไรส่วนมากเธอทำอะไร
ฟังเพลงเล่นเกมดูหนังไปหาอะไรอร่อยๆกิน กินของหวาน
ค่ะแล้วไปก็คือนอนฟังเพลงนะคะเจอเพื่อนอยู่กับเพื่อนค่ะแล้วก็ ดื่มบ้างก็ได้ค่ะ คนต้องไปเมาแน่เลยดื่มดื่มพี่มายดื่มบ่อย
ได้ดื่มดื่มเก่ง
อะไรที่มันดีก็ไปเป็นตัวอย่างนะคะอะไรที่มันไม่ดีก็ไม่ต้องเนาะ ซึ่งรู้แล้วแหละ
แยกแยะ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  ออกอยู่แล้วแหละ
โตกันแล้วเนาะ อาหารที่10อาหารและของหวานที่พี่ไปและพี่บัดดี้ชอบคืออะไร ไปก่อนไปตอบก่อนอาหารที่มันชอบเลยก็คือของทอดทุกชนิดค่ะไก่ทอดปลาหมึกชุบแป้งทอดหมูทอด everything ของทอด I love แล้วก็ของหวานนะคะไปไม่ค่อยชอบกินของหวานอะแต่ถ้ากินก็จะเป็นแบบ ช็อกโกแลตได้ ชีสเค้กพายอะไรเงี้ยขนมปังไส้แบบไส้อะไรที่มันไม่หวานเกินไปมันไม่แย่ๆเลี่ยนๆของเธอเป็นอะไรอาหาร
ซูชิอาหารญี่ปุ่น
ของหวานนะ
ของหวานนี่คือ ทุกอย่างเลยกินได้ทุกอย่างที่ไม่เป็นผลไม้อะ แต่ที่สุดเลยคือช็อกโกแลต
ที่สุดเลยเหรอ
ใช่
The best เลยเหรอ
yeah
แล้วก็รอยแผลเป็นนะคะคนชอบมาถามใช่ค่ะเพราะว่าปลายรถล้มไปเมื่อ
คำถามที่
คำถามที่11ปลายรถล้มไปนะคะก็รอยแผลเป็นนี่ก็คือรถล้มจริงๆก็มีที่หน้าด้วย ก็จะใช้มีเดอร์มานะคะเป็นยาที่ก็
ติ้ง
แฟนคลับเขาเอาขึ้นทางนี้อยู่ดีก็ติงแฟนคลับเขาก็แนะนำมาค่ะเราก็เลยโอเคไปซื้อมาใช้แล้วคือมันดีมากคือแผลลอกเป็นแผ่นออกมาเลยจ้า คำถามที่12นิสัยที่ไม่ชอบของแต่ละฝ่าย
จริง
ถ้าพี่บัดดี้ตอบถ้าพี่บัดดี้อยู่พี่บัดดี้ตอบกันนะคะ จะตอบก่อนที่ไม่ชอบของฉัน
ๆขี้อารมณ์เสียใส่ นั่นแหละ ไม่ได้ไม่ชอบหรอกแค่แบบ
แล้วเพราะอะไรถึงขี้อารมณ์เสีย
ว่าฉันไม่ตั้งใจฟังเองแหละ ถามย้ำเองแหละอ่ะคำถามต่อไป
<laughs> เชี่ยไม่ได้ตอบเลย มันไม่ชอบตรงที่ บัดดี้มันชอบเถียงนะคะบัดดี้มันชอบไม่คิดเยอะๆก่อนพูดอะ
เถียงเถียงไปก่อนมีโอกาสเถียงเถียงก่อนเลย
น่ะมันก็รู้แล้วก็มาบอกว่าฉันขี้อารมณ์เสียไม่ดูตัวเองทุกอย่างมีเหตุผลแล้วป่ะมันมีเหตุของผลไง
ไม่บางครั้งนิดนิดนิดนึงอะ
ไอ้ที่ทะเลาะกันมาอันนี้นึงปะล่ะ
คำถามต่อไป
อ๋อรู้สึกยังไงคะเวลาต้องถ่ายรูปโชว์นี่นั่นคะกลัวคนอื่นว่าบ้างไหม คำถามนี้ก็จะรวบรวมคำถามที่ว่า เริ่มชอบถ่ายแบบได้ยังไงชอบศิลปะหรอครับเริ่มถ่ายแบบตอนไหนถ่ายแบบอย่างนี้ ไม่กลัวคนอื่นว่าหรอบอกเลยนะคะว่าปายเริ่มถ่ายแบบตั้งแต่ม.6 ก็ละถ่ายรูปลงเฟซบุ๊กปกติถ่ายเล่นแล้วก็มี ตากล้องเข้ามาเห็นก็ชวนไปถ่ายแบบเล่นปกติแล้วก็ลามมาจนถึงมีแบบว่า ช่างภาพที่เขาเปิดร้านเสื้อผ้าเขาก็มาจ้างเราไปเป็นแบบเสื้อผ้านะคะ แล้วจนมาถึงแบบว่าเราเป็นคนที่ความคิดก้าวไปกว่า เอาเป็นว่าหัวนอกแล้วกันเป็น mega girl นะคะเรารู้สึกว่าการถอดอ่ะเขาก็แค่มองเราเขาสัมผัสได้ด้วยเราผ่านเลนส์ด้วยซ้ำกับสายตาเขาไม่ได้มาแตะเนื้อต้องตัวเอามือมาแตะเนื้อออกปะเราเลยไม่ได้ซีอะไรตรงนี้แล้วอย่างคือเขาแค่เห็นแล้วเราก็มี safe การแบบปิดจุกปิดหัวนมแล้วก็ safe เราทำอะไรคือเรา safe ค่ะเราไม่ได้เราถามว่ากลัวมีคนอื่นว่าไหมไม่ได้กลัวค่ะเพราะคนอื่นไม่ได้ให้ข้าวกิน แล้วก็ถามว่าเรื่องนี้พ่อแม่รับรู้ไหมพ่อแม่รับรู้ค่ะเขาก็ มันก็เป็นธรรมดาของพ่อแม่แหละที่ตอนแรกเขาก็ต้องมีว่าบ้างมีเป็นห่วงบ้างว่าทำอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ สุดท้ายแล้วเราทำไปด้วยมันคือศิลปะค่ะเราไม่ได้แก้ผ้าเรื่อยเปื่อย และทุกวันนี้ที่ปาจะถ่ายอะไรแบบเนี้ยปาคือจะรับอะไรที่มันเป็น story มากกว่าแล้วที่มันถ่ายโดยการแบบสื่ออารมณ์อะไรมากกว่าที่จะแบบ เรื่อยเปื่อยนึกออกไหม แล้วก็จะถามแล้วก็มีประเด็นที่แบบว่าแฟนรับได้ไงนี่นั่นอะไรเงี้ยมันเป็นเพราะว่าเราเป็นของเรามาตั้งแต่ก่อนที่จะคบกับเขาแล้ว
มันเป็นอันนี้มันเป็นแบบเป็นงานด้วยแหละ
มันเป็นตัวของเราเองเว้ยซึ่งถ้าเขาจะไม่โอเคตรงนี้เขาก็คบกับเราไม่ได้เพราะว่าเราเป็นมาก่อนที่เราจะคบกับเขา แล้วคำถามที่14มันเป็นคำอ๋อไม่ศัลยกรรมไหมคะได้ศัลยกรรมส่วนไหนบ้างไหมคะ
ต่อไป
ต่อไปว่าจมูกก็หมอศูนย์นะคะหมอสูติเวช
เอาสูตรทำแต่เกิดเลย
ใช่หมอสูติเวชทำตั้งแต่คลอดออกมาก็ทำเลยค่ะคือไม่ได้ทำส่วนไหนเลยนะจ๊ะ ที่ไม่กล้าบิดมากเพราะว่าเพิ่งรถล้มมาเนาะเจ็บอยู่
เจ็บ
ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆ คือถ้าทำ ไม่ต้องงงนะคะถ้า แสงมันไม่สีมันไม่ continue ก็คือคนละเวลากัน เอาไปคำถามที่15ฉันแคปไปแล้ว ชอบแต่งตัวมากๆ พี่แบบว่าเสียเงินกับการแต่งตัวบ่อยแค่ไหนคะซื้อบ่อยแค่ไหน
ไม่บ่อยนะ
ไปเป็นผู้หญิงที่ไม่บ้าเสื้อผ้าอะไรเงี้ยค่ะปายจะทุกครั้งที่ปายซื้อคือปายคิดแล้ว ว่า กูซื้อตัวเนี้ย แม่งคือใส่ได้หลายชุดนะมันแมทกันได้หลายชุดนะ
มันจะ ไป แมทกับที่มีอยู่ด้วยเนี่ย
ใช่เล่นมากี่ MV แล้ว2 MV แล้วค่ะตัวแทนก่อนแล้วก็มา Morning ตัวแทนของมายาลาบนะคะฝากด้วยค่ะตอนนี้ก็13ถึง14ล้านแล้วแหละ แต่ว่าจริงๆปาไม่ได้มีผลงานแค่นี้นะปาก็มีแบบว่าพวกไวรัล สั้นๆอะไรเงี้ยของสาธิตว่ามันเยอะอะแต่ว่า
อืม
มันต้องปักหมุดเอาอะแบบว่าปักลิงก์เอาคำถามที่17ชอบให้คนมาจีบก่อนหรือชอบให้คนเข้ามา ชอบจีบก่อนหรือว่าชอบให้เขาเข้ามาจีบอะเธอชอบแบบไหน
ก็ได้ทั้งสองอย่างเลยอะ
ทำไมได้สองอย่างเลยอะ มันเป็นเราบอกว่าถ้าเกิดว่าคนที่เข้ามาจีบเป็นคนที่เราเล็งอยู่แล้วก็เอา
ก็โอเคอย่างนั้นโอเค
ถ้าเป็นปลายปลายจะ ถ้าเป็นตอนเด็กๆนะคะปายก็จะตอบว่าจะเลือกคนที่เราจีบจะเลือกคนที่เราเลือกแต่เดี๋ยวนี้พอมันผ่านอะไรมาเยอะเรารู้สึกว่าเราลองเลือกคนที่เขาเลือกเราก่อนบ้างก็ได้ไม่แย่นะหมายถึงว่าลองคุยลองอะไรไปก่อนนะถ้าเกิดไม่โอเคจริงๆก็บอกกันตรงๆไปต่อไป18 มีของสะสมไหม
แต่ มี พวกแบบเป็น เมื่อก่อนเคยสะสมแบบพวกเป็น เลโก้เลโก้ Star Wars น้ำท่วมแม่งหายหมดเลยแล้วก็นาฬิกา
สะสมหลายอย่างเนาะ
ไม่ค่อยข้างอะไรเท่าไหร่หรอกนาฬิกาก็เนี่ยแก้วน้ำจากโรงหนัง
ของปายอะครับปายไม่รู้ตัวว่าเป็นคนสะสมอะไรไหมแต่ถึงหมายถึงว่าถ้าแบบอยากสะสมอะไรปายอยากสะสมของเล่นที่แบบเด็กเล่นกันอะอย่างพวกแบบว่าบ้านบาร์บี้บ้านของเล่นอะบ้านมินิมอลอะ
บ้าน บ้านของเล่นที่ต่อแบบ อ่ะ
อย่างนั้นอะคือแล้วก็แบบว่าพวกแบบของเล่นเด็กพลาสติกที่เป็นแบบว่า ชุดละร้อยแบบว่าเครื่องมือหมอตีกอล์ฟทำอาหารอะไรเงี้ยคือตอนนี้อุดมคติคิดไว้ว่าโตขึ้นไปอะทำงานมีเงินเดือนอะก็คือแบบจะไล่ซื้อเนี่ยเก็บไว้เป็นห้องห้องหนึ่งเลยอะไรเงี้ย เนาะแล้วก็คำถามที่19คือ อะไรที่ขาดไม่ได้แล้วพกติดตัวตลอดไม่นับโทรศัพท์ตังอะไรอย่างงี้เธอมีอะไร
นาฬิกา
แค่นี้เหรอ
เธอไง
ของฉันเนาะก็คงจะไม่พ้นลิป กับหวีมักฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยคำถามที่20นะคะต่อไปเหลือแค่4คำถามเท่านั้น ความฝันแล้วก็เป้าหมายในชีวิต ความฝันก็คือทั้งชีวิตเลยนะขออยากดูแลพ่อแม่ นี่คือความฝันแล้วก็เป้าหมายในชีวิตก็น่าจะอันเดียวกัน จะยังไงก็ได้ขอให้ได้ดูแลเขาก่อน เธอคิดออกยังเนี่ย
คิดออกแล้วอยาก มีครอบครัว ดีๆ แล้วก็อยู่กับครอบครัว ครอบครัวนั่นแหละคืออะไรที่สุดยอดที่สุดแล้ว
ดีนะ
เป็นอะไรอ่ะ
ก็ตอบดีไงตอบดีตอบดีต่อมา เคยโดนบูลลี่ไหม เคยไหม ถ้าเป็นฉันไม่ต้องพูดถึงเลย ฉันโดนตั้งแต่เด็กโดนตั้งแต่เกิดเก็บเลี้ยงรู้ตัวหรือเปล่า แต่พอแบบได้เข้าโรงเรียนแล้วก็จะแบบ หูกลางเรด้าอะไรเงี้ยโดนมาตลอดซึ่งทุกวันเนี้ย ก็ยังโดนอยู่แต่ซึ่งมันไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วมันเป็นอะไรที่แบบปกติไปแล้วแต่เรา ถามว่าเรายังอยากให้มันมีอยู่ในสังคมไหมเราไม่อยากให้มันมีอยู่ค่ะ เรารู้สึกว่า มันไม่ดีหรอกจริงๆ เธอชอบไหมเคยโดนบูลลี่ไหม ฉันบูลลี่เธอทุกวันนี้ไง
ใช่นี่แหละเจอละคนบุรี
อะไรตอนเด็กไม่เคยโดนเลยเหรอ
โดนแบบ โดนแหละ
ฉันบูลลี่เธอว่าอะไรวะ
อ่า
<laughs> ไม่คือด่าเยอะอะไม่รู้อะชอบแซวมันไง ก็เลย
ทุกวันอะทุกวันถ้าเกิดไม่ได้ยินคือนอนไม่หลับแล้วแหละจริง
อันดับบูลลี่คือแบบอุ้ยไอ้หน้าหมาว่ะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เวลา ไปดื่มหรือไปเที่ยวเนี่ย เอาแฟนไปด้วยตลอดไหมคะหรือว่าแยกกันเที่ยวมากกว่า อันนี้คือเป็นประจำหรือว่าเอาความชอบ ถ้าเป็นประจำอ่ะ คือแฟนจะตามไปด้วยตลอดค่ะแต่ถ้าเป็นความชอบอ่ะ เราไปต่อก่อนนะถ้าเป็นความชอบไปได้หมดนะเขาไปด้วยก็ได้ไปก็ชอบ
ๆอ่า
แยกกันก็ได้ไปก็โอเคไปไม่ได้แบบซีเรียสอะไร แล้วซึ่งแบบก็เป็นอย่างนั้นมาตลอดมาเป็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กหมายถึงว่าแบบบางทีเราจะไปเขาก็ไปส่ง แล้วเราก็อยู่กับเพื่อนเขาแค่นั้นพอเราจะกลับเราก็โทรให้เขามารับอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าหรือว่าเขาจะไปด้วยก็ได้มันก็ไม่ได้แบบอึดอัดใจอะไรอะไรเงี้ย ถ้าเป็นเธอเธอชอบแบบไหน
ถ้าไปด้วยมาก
ชอบไปด้วย ต่อไปคำถามที่เมื่อกี้นะ21
21แล้วนี่22
22แล้วว่า อ๋อพวกกล้องถ่ายรูปอะไรเงี้ยส่วนมากเราก็ใช้โทรศัพท์แฟนถ่ายค่ะเป็น8พัท แล้วก็แบบว่ากล้องเพื่อนบ้างใช้กล้องรุ่นอะไรคะอ๋อกล้องเพื่อนค่ะใช้กล้องเพื่อนค่ะ
ไอ้ยี่ห้อนี้ไม่เห็นมีนะครับพี่
ก็ใช้กล้องเพื่อนค่ะ22แป๊บนึง
ชอบฟังเพลงแนวไหนด้วยใช่ไหม
อ๋อใช่ชอบฟังเพลงแนวไหนเราชอบฟังเพลง เอาจริงก็ฟังได้ทุกแนวแต่แนวที่ชอบคือเราชอบฟังเพลงแนวบลูค่ะ แบบ rock and roll อะไรเงี้ย
Yeah.
I love it เราฟังนอกกระแสอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อารมณ์แบบมารูนไฟว์ว่ะอะสากลสากลอะเออสากล
ต่อไป ต่อไป23พี่ดูแลหุ่นยังไงคะหุ่นพี่ดีมากเลย ฉัน ไม่ได้ดูแลฉันไม่ได้ดีนะเอาจริงๆฉันเป็นคนแบบว่าผู้หญิงแบบว่าแขนใหญ่ ดูแลหุ่นยังไงก็ไม่ได้ดูแลเนาะ
อืม
ส่วนมากก็จะเน้นไปที่การอึให้บ่อยมากที่สุดมากกว่าค่ะ กินน้ำเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ถามว่ามีอดอาหารไหมเราไม่ได้อดอะเราไม่ได้ตั้งใจอดขนาดนั้นอะก็มีแบบตั้งใจที่จะกินมื้อเดียวแต่มันไม่ได้ก็ไม่ได้อะ
กินกินแบบ ก็กินแค่อิ่มอะ
ก็คือแค่นั้น
แบบไม่ฝืนนะอิ่มแล้วก็หยุดกิน
แต่ว่าแบบว่ากะแปลว่าการที่แบบลดน้ำหนักได้ดีคือการอึนะเว้ย อึบ่อยๆค่ะถ่ายทุกวันอะ
หมดไส้หมดพุง
มัน แบบมันดีนะ มันเหมือนว่าเราได้กินอะไรมาวันต่อวันแล้วก็ถ่ายออกไปวันต่อวันมันก็ไม่มีอะไรที่สะสม ต่อไปอุ้ย24เราไปคำถามสุดท้ายแล้ว อ๋อใช่นอนนั่งอ่านมาในรถเมื่อกี้ก็คือเขาบอกว่าให้รีวิวนิสัยตัวเองในแบบที่ตัวเองชอบแล้วก็ในแบบที่ตัวเองไม่ชอบ สำหรับปายใช่ไหมรีวิวตัวเองเอาที่ตัวเองชอบนิสัยตัวเองใช่ป่ะปายเป็นคนปายชอบนิสัยตัวเองตรงที่ว่าเป็นคนที่แบบ ทุ่มอ่ะเป็นคนที่แบบจริงใจอ่ะ เป็นคนที่ พูดตรงๆแต่ว่าก็คิดก่อนพูด ก็เป็นคนก็คือเรียกว่าพูดเป็นนั่นแหละแล้วเราก็ชอบตรงที่เราเป็นคนชอบใส่ใจเราเป็น ซึ่งเรารู้สึกว่า ถ้ารอบตัวเราแม่งเป็นคนอย่างเราเยอะๆแม่งดีมากเลยนะเว้ย แบบใส่ใจ คอยดูแลอะไรแบบเนี้ย แต่ที่ไม่ชอบคือเป็นคนขี้หงุดหงิดง่ายค่ะ แต่ว่ามันผิดด้วยเหรอที่เราเป็นคนร่าเริงแต่ว่าขี้หงุดหงิดง่ายแล้วก็ไม่ชอบที่จะเป็นคนขี้ใจอ่อนมากๆถึงมากที่สุดเป็นคนขี้ใจอ่อนมากๆไม่ชอบเลย
อืม
อ่ะของเธอเป็นไร
ชอบอะชอบร่าเริง ชิลๆสบายๆแค่นั้นแหละสั้นๆส่วนที่ไม่ชอบเนี่ยนะ ขี้งอแงอะ ที่แบบ อะไรนิดอะไรหน่อยก็เออ
นิดนึงคือ
ไม่ต้องเติมไม่ต้องเติมไม่ต้องเอานี่แล้วว่า
ไม่ นิดนึงคือทำไมอ่ะ
เออเออเออ นั่นแหละ
อ๋อเป็นคนเซนซิทีฟไงเป็น คนเซนซิทีฟไม่มึงเป็นคนงอแงบัดดี้อ่ะเราแถมคำถามให้นะคะหนึ่งคำถามนี้ว่าทำไมต้องเรียกบัดดี้ว่าลุงด้วยคะ
sensitive sensitive เป็นแบบ ใช่เพราะลุงหน้าแก่หรือเปล่า
ซึ่งเราอ่ะ เราแบบเวลาคนถามมาในไลฟ์เราก็อยากตอบนะแต่คือแบบว่าเขาเป็นมามันนานมากเลยค่ะซึ่งมันมาจากการที่เราแบบว่าคุยกัน แล้วอ่ะปกติอ่ะทุกคนในไลฟ์ที่ดูไลฟ์ไปบ่อยๆคือจะรู้ว่าปายเป็นคนที่แบบขับรถเองแต่วันนั้นปายไม่ได้ขับรถเองมีคนขับให้คนก็ถามกันใครขับรถให้คะเป็นใครหรือเปล่าคะอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นอ่ะคือมันแค่คุยกันมันยังไม่ชัด
น่า
ปายก็เลยแบบว่ายังไม่อยากเปิดตัวอะไรเงี้ยปายก็เลยแบบ
ออกตัวแรงเดี๋ยวล้อฟรีอะไรอย่างงี้
เพราะว่าเดี๋ยวแบบ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่ใช่ขึ้นมามันก็จะกลายเป็นแบบเราแบบว่าหลายคนอีกอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าอ๋อแบบจ้างลุงคนขับแท็กซี่มาขับให้ค่ะอะไรเงี้ยลุง50แล้วอะไรเงี้ยคนก็เรียกว่าอ๋อลุงเหรอคะลุงเหรออะไรเงี้ย
เออเรียกคุณลุงคุณลุง
ก็ติดเป็นลุงมาตลอดแล้วเรื่องเซอร์ไพรส์ที่สุดเลยก็คือ พ่อของบัดดี้อะค่ะแม่บัดดี้ก็เรียกพ่อว่าลุงเหมือนกันแล้วอีเนี่ยมันไม่เฉลียวใจเลยว่ามันโดนเรียกเหมือนพ่อเขานะอะไรเงี้ยเหมือนพ่อนางนะ
ใช่ ลืมไปเลย
พอแบบว่าพ่อแม่ของบัดดี้ขึ้นมากรุงเทพปาก็ได้ยินแบบว่าหมามีพูดเรียกพ่อลุงอะไรเงี้ยปาแบบเอ้าบัดดี้ หมามีก็เรียกพ่อว่าลุงเหรออะไรเงี้ยทำไมเหมือนกันเลย มันเหมือนแบบมันถูกกำหนดไปแล้ว
เราก็เหมือน
ลุงเหมือนกันเลยว่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Q&A สำหรับคลิปแรกนี้ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเจอกันในทุกๆ24คำถามทุกเดือน
อ่ะส่วนนี้ก็ฝากกด
Like
และ
Share Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อติดตามคลิปต่อไปเราจะพยายาม ทำให้มันออกมาดีนะคะก็เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่อะเนาะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ รับรองว่าต่อไปนี้นะคะเราจะมีแต่คอนเทนต์ที่น่าสนใจออกมาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ
ครับ แล้วเจอกัน
บ๊ายบาย